สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง คุณนายเปื้อนดินฟินฟินนะคะ วันนี้จะมา โชว์วิธีการปักชำ ริบบิ้นชาลีค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลามากนะคะ อันนี้วันก่อนนะคะ ก็ได้มาจากกัลยาณมิตรนะคะ ปักชำ เบาๆ แต่นี่เป็นลักษณะ เด็ดยอดมาแล้วก็ปักนะคะ ทีละหลุมทีละหลุมนะคะ หลุมเล็กๆ หาไม้ เรียก ไม้ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ปักลงไป อันนี้ก็3 วันแล้วนะคะ สดชื่นสวยมากนะคะ วันนี้ พอดีว่าเพิ่งได้รับมานะคะ มีทั้งหมด4 สี แต่ว่าเขาแถม เขียวลุ้นด่างมาให้ด้วยค่ะ มีเขียวเข้ม สีเขียว สีทอง แล้วก็ด่างชมพูนะคะ ก็เตรียมไว้5กระถาง นะคะ ดินปลูกก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กาบมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วประมาณ 3-4 คืนนะคะ ต้องเปลี่ยนน้ำทุกคืนนะคะ แล้วก็ ดินหมัก ใบก้ามปูค่ะ ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้ว ก็เริ่มปลูกกันเลยค่ะ ในกอนี้ส่วนนี้ก็จะเป็น ด่างชมพูนะคะ ด่างที่เขาเขียนมาในกล่องนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ พอดีว่าเคยดูคลิปคลิปหนึ่ง แล้วเขาใช้วิธีการปลูกที่ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ตัดเลยค่ะ ตัด ชุบชุบชุบเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งปักทีละกิ่งนะคะ ก็เห็นแล้วแบบ ง่ายจังไม่เสียเวลาด้วยนะคะ เร็วด้วย ติดแน่นอนค่ะ ผ่านไปประมาณ3 อาทิตย์ก็เห็นผลแล้วนะคะ จากที่ ดูจากที่เขารีวิวหลายๆคลิปนะคะ ดีมาก กระถางละสีกระถางละสีนะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะคะ วางไว้สีแรก ด่างชมพูสีต่อไปนะคะ เป็นสีทองค่ะ สีทองแต่มีด่างชมพูปนมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เหมือนเขาจะกลายนะคะ เหมือนเขาจะกลายนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ริบบิ้นชาลี ในต้นเดียวอะค่ะ ก็จะมีหลายสีนะคะ แล้วก็แล้วแต่คนปลูกด้วย ขึ้นอยู่กับสีสันของเขาเนี่ย จะไกลหรือไม่ไกลขึ้นอยู่กับการโดนแดดนะคะ ซึ่งไม้ชนิดนี้เลี้ยงง่ายนะคะ ชอบแดดค่ะ ถ้าเป็นสีสีถ้าโดนแดดเพียงพอเขาก็จะสีสันสดใสสวยนะคะ แต่ถ้าโดนแดดไม่พอก็จะกลายเป็นสีอื่นไปทันทีเลยค่ะ สีเขียวนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่โดนแดดจะกลายเป็นสีเขียว เสร็จ มาต่อไป สีทองนะคะ คือตอนนี้ยังมองไม่ออกเลยว่ามันต่างกันยังไงระหว่าง สีทองกับสีชมพูว่าเหมือนกันมากเลยนะคะ แบบเลยนะคะ แบบชุบๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ดูจากในคลิปนะคะ ก็ทำกันอย่างนี้เลยนะคะ ลองดูบ้างนะคะ เสร็จแล้ว อีกหนึ่งกระถาง เสร็จแล้วค่ะ เกลี่ยให้เต็มเต็มกระถางนะคะ เกลี่ยให้เต็มพื้นที่เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่งอกนะคะ งอก 1,000,000% ค่ะ เพราะว่า ดูจาก ที่เขารีวิวที่เขาสาธิตนะคะ คือดีงามมาก ไม่เสียเวลาด้วยค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียว สนุกมากเลยนะคะ กับการปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็มีความสุขมากด้วย เราได้มีสมาธิกับ ตรงนั้นนะคะ ความก็ได้ชื่นชมความสวยงามความน่ารัก ของสีสันของต้นไม้นะคะ อ้าว แปลว่านั้นเป็นสีทอง อันนี้คือ <laughs> ว้าย อันนี้สรุปว่าเพิ่งเห็นนะคะ พอดีว่ากระดาษแผ่นนี้มันบังด่างชมพูอยู่นะคะ ตายแล้ว อ๋อ เขาก็เตรียมมา5ช่อง ตอนแรกยังสงสัยหรือว่า ด่างชมพูกับสีทองทำไมมันเข้าไปอยู่ในช่องเดียวกัน สรุปว่า2กระถางนี้นะคะ เป็น สีทองหมดเลยค่ะ ถึงว่าแยกไม่ออกนะคะ นี่ค่ะ ด่างชมพูอยู่นี่ นะคะ โอเค ถ้างั้น เกือบแล้วเชียว โอ้ย สวยมากเลย น่ารักมากเลยค่ะ ด่างชมพู เห็นไหมคะ โอ้ น่ารักสุดๆ โอ้ย นี่แปลว่าสีหนึ่งเราได้2กระถางเลยนะเนี่ย เลิศอ่ะ โอเค เฮ้ย แต่ว่า ด่างชมพูน่าจะได้กระถางเดียวนะคะ ด่างชมพูน่าจะได้กระถางเดียว ลองดูก่อน โอ้ย สีชมพูน่ารักมากค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้เต็มกระถางเลยค่ะ ใช้กระถางใสนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่กระถางนะคะ เป็น ถ้วยใสนะคะ ถ้วยพลาสติกแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยกระถางมันขาดตลาดมากเลยนะคะ ก็เลย ใช้วิธีการเอาขาดก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ ก็เลย ไปซื้อถ้วยพลาสติกมานะคะ ที่มันมีฝาค่ะ ที่เขาชอบทำเป็นอาหารสำเร็จรูปขายอะค่ะ ก็เลยมาเจาะเจาะรูนะคะ ก็ใช้ได้ดีค่ะ แล้วดี มันน่ารักตรงที่เราได้เห็นรากด้วยนะคะ ของต้นไม้เวลาเขาโต รากเดินดีมาก เห็นแล้วแบบ ชื่นใจนะคะ เกลี่ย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 ค่ะ โอ้ยดีงามอ่ะ สีหนึ่งได้2กระถางโดยประมาณนะคะ เลิศ อีกสักกิ่ง จะได้ดูแน่นๆหน่อย หนึ่งกระถางเสร็จอีกหนึ่งนะคะสีชมพู มีความ แอบดีใจ เยอะอะทำแบบนี้ก็คือแบบ เฮ้ยได้เยอะเลิศ จริงๆนะคะลองไปทำดูมัน work มากเลยค่ะ
คนที่โดนยิงล้มไปแล้วเข้าใจใช่ปะ โอเค159แล้วนะ